สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 11 ธันวาคม ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงติดต่อกัน 2 วัน ทำจุดสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,693 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 34 ดอลลาร์ค่ะ เช้านี้ก็ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 2,700 ดอลลาร์ ปัจจัยหนุน 3 ประเด็น 1. คาดว่าจีนนั้นจะออกมาตรการทางการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายต่อไป ซึ่งการบริโภคภายในประเทศของจีนเนี่ยอ่อนแอนะคะแต่ว่าการส่งออกก็ถือว่ายังไปได้ดีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าคงต้องเป็นห่วงเรื่องการส่งออก หลังจากที่ สหรัฐนะคะถ้าเกิดทรัมป์มาบริหารประเทศก็น่าจะใช้ นโยบายสงครามการค้านะคะ เมื่อ 2-3 วันก่อนก็มีข่าวว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยกลับมาซื้อทองคำ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะหลังจากที่อยู่ซื้อทองคำมาติดต่อกัน 6 เดือนก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคม นะคะตรงนี้ก็ ถือว่าเป็น ปัจจัยหนุนนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ธนาคารกลางจีนก็เคยซื้อทองคำ ติดต่อกันมา 18 เดือนนะคะแล้วก็หยุดซื้อทองคำมาหลังจากที่ทองคำปรับตัวขึ้นแรง ปัจจัยที่ 2 เป็นเรื่องสถานการณ์ในตะวันออกกลาง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในซีเรียนะคะกลุ่มกบฏก็มีการ ยึดเมืองหลวงของซีเรียได้แล้วก็มีการโค่นล้ม ระบอบการปกครองของผู้นำซีเรียนะคะ อันที่ 3 ก็คาดหวังว่าสัปดาห์หน้า เฟดก็น่าจะปรับลดดอกเบี้ย 0.25% นะคะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะถือครองทองเท่าเดิม สำหรับคืนนี้ช่วง สองทุ่มครึ่ง นะคะติดตาม สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายน อาจจะเร่งตัวสูงขึ้นนะคะเพราะว่าเทียบรายเดือนเนี่ยตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% เทียบรายปีคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 2.7% ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำเทคนิคนะคะเริ่มเกิดสัญญาณซื้อตั้งแต่วันอังคารแล้ว ค่ะก็ถ้าเทคนิคก็บอกว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ นะคะมันมีแนวต้าน ประมาณ 2,700 ถึง 2,710 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้แนวต้านสำคัญ 2,720 ดอลลาร์นะคะส่วน แนวรับ 2,670 แล้วก็ 2,660 ดอลลาร์ แต่ระวังนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิด CPI เร่งตัวสูงขึ้น ก็อาจจะมี แรงเทขายออกมานะคะมันคืนนี้จะต้องระวังแรงเทขายเพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องติดตามตัวเลข CPI อย่างใกล้ชิดทีเดียว สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 5 ครั้งขายออกช่วงเย็น 42,600 บาทเพิ่มขึ้น 50 บาทค่ะ แนวรับ 42,700 บาท 42,600 บาท แนวต้าน 43,100 บาทและ 43,200 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะกลยุทธ์ Let Profit Run ถือต่อไปได้แต่ถ้าเกิดเป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะซื้อไว้ต้นทุนต่ำๆก็อาจจะขายทำกำไรที่ประมาณ 2,720 ดอลลาร์นะคะแต่เกิดตัวเลข CPI ออกมาเร่งตัวสูงขึ้นก็อาจจะขายคืนนี้นะคะ Gold Future ก็แนะนำนะคะปรับตัวลงมาประมาณ 2,670 ดอลลาร์เข้าซื้อ ตัดขาดทุน 2,660 ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future ซื้อ 2,680 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,670 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทนะคะเมื่อวานทรงตัว 33 บาท 74 สตางค์นะคะแต่ที่ผ่านมา เริ่มมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นวันนี้น่าจะแข็งค่าขึ้น นะคะแล้วก็อาจจะให้แนวรับประมาณ 33 บาท 50 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาทนะคะเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็กระทบกับราคาทอง ในประเทศค่ะ ส่วน USD Future นะคะ Trading กรอบแนวรับแนวต้าน 33 บาท 50 สตางค์ถึง 34 บาท ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ